สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับ ตอนนี้ทุกท่านนะครับอยู่กับผมเป้ยนาเวงนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านนะครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ครับไปกับกันระหว่างเจ้าบ้านครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ เปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับต้อนรับการเยือนของทีมวัตฟอร์ดนะฮะ ซึ่งการแข่งขันแมตช์นี้ครับผมใช้เกม FIFA 22 ครับในการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมานะครับโดยให้ AI แข่งกันเอง มีผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถ คอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะครับและที่สำคัญนะฮะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมเป้ยนาเวงขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม คู่นี้ครับห้ามพลาดนะมันแน่นอนครับคู่นี้ครับ ปีศาจแดงครับปะทะกับแตนอารวาสนะฮะ ดูว่าวันนี้ครับทีมไหนจะคว้า3แต้มนะ แต่นอกครับว่าแมนยูนี่เป็นต่ออยู่แล้วนะฮะ เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ตัวนักเตะที่เพียบพร้อมกว่านะฮะ แต่ก็ไม่แน่ครับทุกวันนี้นะฮะ เป็นเรื่องฟุตบอลของแท็กติกล้วนๆนะฮะ แต่นี่คือรายชื่อของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ครับกองหลังมีดาโลครับแม็กควายวารานครับลูกชอครับกองกลางมีปอกบาคู่กับทางด้านของแม็กมิเน่ครับในลูกมีโรนโดครับ แรดฟอร์ดนะฮะบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็จาดันซันโชฮะวัตฟอร์ดครับวันนี้มาในระบบ 4-4-2 ครับ
Well, this system gives them a good defensive base. A well-drilled back four, a solid midfield.
กองกลางของวัตฟอร์ดครับมีทางซิโซโก้นะฮะทอมคิวเวอรี่ครับในลูกมีด้านของเดนิสนะแล้วก็โจชัวคิงนะฮะ หลังมีซาเมียก็คัดชาร์จนะฮะ โคสแบ็กของ วัตฟอร์ดนะฮะ เอาครับเกมในค่ำคืนนี้ครับเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ ก็เป็นทางฝั่งของทีมวัตฟอร์ดครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกครับ วันนี้ครับเจ้าบ้านแมนยูครับมาชุดเสื้อสีแดงฮะกางเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนด้านของวัตฟอร์ดครับนี้มาชุดเสื้อสีเหลืองกางเกงสีดำบุกจากขวาไปซ้ายฮะ เริ่มเกมมานี่วัตฟอร์ดบุกใส่เลยนะฮะ ซิโซโก้ครับซิโก้แหวกมา2คนนะให้มาที่ทางด้านของคูโก้ครับ คูโก้เปิดลูกนี้ยังไง วาลานสกัดแต่ยังไม่เคลียร์ดีบอลเข้าทางเรียบร้อยโอ้โห เดนนิสครับ ยิงประตูให้วัตฟอร์ดขึ้นนำ1-0แล้วก็ท่าดีใจจิบชานะแม่
Well, here it is again. And if you are going to clear the ball,
นี่ครับ ตดยังไม่หายเหม็นครับแมนยูโดนนำแล้วตอนนี้โอ้
to the
โดนนำเร็วตั้งแต่ต้นครึ่งแรกเลยนะปีศาจแดงครับเอาครับเวลายังพอมีครับแมนยูฮะตอนนี้ โดนเร็วฮะ เอาครับ ตอนนี้แมนยูต้องเร่งเกมแล้วนะฮะ บูโน่ครับ พอปอกบาที่โรนัลโด แรดฟอร์ดครับเบิ้ลขึ้นมา ปอกบาตรงนี้จ่ายไม่ตรงนะเอาครับบอลที่ด้านของเดนิส โจชัวคิงครับให้เดนิส ซิโซโก้ สวยฮะ เอาครับแม็กโทมินีดักได้ครับบอลที่โรนัลโดครับ ขวาวิ่งนะฮะ โอ้ขอไปเป็นบูโน่นะฮะ แม็กโทมินีครับมาด้านขวาครับซานโชลูกนี้หลุดเดียวมาซานโชกดด้วยขวาแต่ว่าโอ้โหลูกนี้แม่
Well, they can't miss opportunities like that.
แฟนบอลถึงกับเซ็งเลยนะฮะ
The chance to equalise.
โอ้โหนี้เน้นไปหน่อยครับตรงนี้ครับซานโช เอาครับในนาทีที่10นะฮะแมนยูพลาดโอกาสตีเสมอครับโอ้โห เอาครับมาดูในเกมมันต่อนี่ครับ วัตฟอร์ดขึ้นพาบอลขึ้นมาเอาจังหวะนี้เดนิสแม็กควายหลุยจังหวะนี้ยิงโอ้โหแต่ว่าเดกีอาช่วยไม่ได้ฮะ แม็กควายครับพลาดเต็มๆลูกนี้ฮะ มงไม่โดนบอลแล้วก็บอลหลุดเข้าทางเดนิสฮะ ยังดีครับที่ว่าเดกีอาครับช่วยไว้ได้ครับสกอร์ยัง1-0อยู่นะฮะตอนนี้ เปิดคอนเข้ามาครับดาโลโมสกัดไปได้เอาครับเป็นบอลของแมนยูครับลูกช
Great
อยังไงครับ ให้ที่ป็อกบา วางยาวเอาครับแรดฟอร์ดมีพื้นที่นะฮะ แรดฟอร์ดยังไงครับไปไม่ได้ครับตั้งใหม่ที่ชอ ป็อกบาครับมาที่ด้านของบูโน่ แม็กโทมินี ซานโชครับไหลที่โรนโด ซานโช โรนโด ยังได้ครับบอลที่ซานโช ซานโชตัดเข้าในมาครับแหมติดทางของวัตฟอร์ดฮะ แถว2นี่วันนี้แมนยูเก็บบอลแถว2ไม่ได้เลยฮะ ยังกดดันวัตฟอร์ดต่อเนื่องไม่ได้ตอนนี้เอาครับแมนยูเริ่มเคาะบอลได้แล้วฮะตอนนี้ ซานโชโดน tackle วันนี้ไม่ฟาวนะฮะเป็นบอลของวัตฟอร์ดครับ ซาเมียครับ แฮตชาร์ดครับให้มาที่ซิโซโก้ คายิมเบ้ครับออกมาด้านซ้ายสุดฮะ เอาครับทอมคิวเบอรี่ครับถึงเส้นหลังแล้วตวัดเข้าในมาไม่มีใครครับบ็อกบาเคลียร์ขึ้นหน้ามาโรนโดเก็บบอลได้ครับ แรดฟอร์ดให้มาโรนโดบูโน่ คืนแรดฟอร์ดนี่ครับในลูกของแมนยูครับเติมไม่ทันนะนี่ครับมีอยู่3คนยังไงเอาครับบูโน่ หาช่องมาที่โรนโดไม่ถึงนะแม่ เอาแม็กโทมิเน่ก็ลื่นล้มเองอีกฮะ เอาครับวัตฟอร์ดมาด้านซ้ายบ้างครับนี้ครับ ทอมคิวเบอรี่ ในมาซิโซโก้ ขออภัยครับเป็นคายิมเบ้ฮะซิโซโก้ ลูกชอยังไงบอลเข้าทางแมนยูเอาครับแรดฟอร์ด สามีดักได้ก่อนนะฮะ เกมมายังไงโจชัวคิงจะจ่ายตัดในแต่ว่าแม็กควายสกัดไม่ได้ อับโรนโดครับตอนนี้แมนยูครับเป็นทีมที่ต้องรอจังหวะสวนกลับเองนะตอนนี้ บูโน่ครับ มาที่ซานโช คืนมาที่ดาโลครับซานโช โรนโดครับขออภัยบูโน่ครับ เปิดมาติดซาเมีย บูโน่ตามมาเล่นบอลจังหวะนี้แต่ว่าวัตฟอร์ดเคลียร์บอลมาไม่พ้นเขตอันตรายครับซานโชยังไงไหลเข้ากลางมาปล่อยลอดขาป็อกบาจะจ่ายต่อไม่ยอมยิงครับแม่ เอาครับดาโลมาครั้งหนึ่งแรดฟอร์ด กดที่ซ้ายตรงนี้เบาไปหน่อยฮะแม่ วัตฟอร์ดโยนเกมยาวขึ้นมาแต่ว่ากองกลางครับแมนยูเก็บได้โรนโดโดนแท็กเกิลนึงฮะแต่ยังปั๊มบอลไม่ได้ครับโรนโด แรดฟอร์ดเบิร์ขึ้นมาป็อกบาไหลต่อที่โรนัลโดไหลมาบูโน่ยิงโอ้ยังเซฟไม่ได้นะฮะ ถ้าแมนยูโอกาสจบสกอร์มีนะแต่ว่าโอ้ยังไม่คมพอฮะ เอาลูกเตะมุมของแมนยูครับซานโช เพื่อนเติมมาแล้วซานโชยังไงเอาจ่ายพลาดครับคิวเบอรี่ดักได้วัตฟอร์ดมายาวๆนะจังหวะนี้ ให้มาที่คิง ซิสโก้ครับโล่งครับด้านขวาเติมนะซิสโก้ทำยังไงให้ต่อมาเอาครับกูโก้แทงมาลูกนี้ครับดีอาร์ต้องสกัดขึ้นหน้ามานะฮะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง5 ทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ เป็นบอลของวัตฟอร์ดนะฮะ ถือว่าสูสีครับครึ่งแรกโจชัวคิงพลิกไม่ได้แม็กโทครับให้มาที่ลูกชอ ลูกชอยังไงเข้ากลางมาบูโน่ ให้เพื่อนเล่นยากอีกครับแมนูโอ้โห คลาสสิกเกินนะ เดนิสคืนมาซิสโก้
First half so far.
คายิมเบ้ครับด้านขวาเติมฮะคายิมเบ้ให้มาเอาครับ กิโก้เปิดตัดแม็กควายถึงบอลก่อนนะฮะ ตัววัตฟอร์ด pressing ครับตัวนี้ ครึ่งแรกครับทด1 นาทีนะฮะ แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะฮะโอ้เป็นทางฝั่งของทีมเยือนวัตฟอร์ดนะครับนำ1-0นะฮะ เอาละเพื่อนๆครับเป็นแฟนแมนยูทุกท่านนะฮะอย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะฮะ
Well, it's not been one of his best displays, Derek, has it? He really hasn't been able to affect the game here. Unless he starts getting on the ball, they're going to struggle to get back in.
เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ ตอนนี้ครับต้องดูว่าลาฟลังนิกครับจะแก้เกมครึ่งหลังยังไงนะฮะ ก็ตามอยู่ครับ1 ลูกตอนนี้ในบ้านแมนยูต้องเอาหน่อยนะฮะแม่ โรนัลโดครับ จ่ายตัดมาสวยจังหวะนี้แรดฟอร์ดถึงบอลก่อนครับถึงจังหวะอีกหนึ่ง ย้อนขึ้นมาที่ลูกชอไม่คอสตรงนี้ตั้งใหม่ที่ป็อกบา บูโน่ตวัดขึ้นมาแม็กโทลองส่องไกลเดี๋ยวว่าโอ้โหนี้ ลูกมันเบาเกินไปฮะ สาเมียครับ วัตฟอร์ดนะฮะ
Edo Kayembe.
พาบอลขึ้นมาเดนิสจะแหวกนี่แม็กควายครับถือว่าสกัดได้ดีฮะแม็กควาย บูโน่ครับ ยังไงครับบูโน่หาตัวจ่ายอยู่ฮะเพื่อนใกล้ๆครับให้ที่ชอคืนนี้บูโน่เอาปอกบาร์ทับตำแหน่งกับบูโน่ยังแม่ แม็กโทมิเน่ครับ ตอนนี้แมนยูยังขึ้นเกมลำบากอยู่นะฮะแม่ ต้องชมแท็กติกของทางฝั่งวัตฟอร์ดด้วยถือว่าวางแท็กติกมาดีนะฮะ เปิดยาวนี้ก็ลึกไปครับตรงนี้ แคชชาร์จครับมาที่ด้านซาเมียเปิดมาไม่ดีครับบอลอยู่ที่ชอ บูโน่ครับ แรดฟอร์ดไหลต่อมาที่โรนโดตวัดเข้าในไหมโรนโดปาดเข้ามาโอ้โห ไม่มีใครตรงนี้เอาแม็กโทดักได้ จังหวะส่องไกลมีไม่ยอมยิงครับแมนยูยังไงครับ จังหวะโอ้ลูกนี้มาตกเรียบร้อยครับ1-0นะ จากการยิงของจอร์ดอนซานโชครับตีเสมอ1-1นะแม่ ต้องรอถึงนาทีที่เท่าไหร่ดูนะ เนี่ยจังหวะทำเร็วของแมนยูในกรอบเขตโทษของวัตฟอร์ดนะเนี่ยฮะเคาะไปครับจังหวะเดียวโอ้โห
And then through goal.
ยังกับดูบาซ่าเลยนะจังหวะนี้
It past the keeper. There's no stopping that. What a great finish.
ยิงเน้นๆเลยครับ เรียบร้อยครับ1-1ครับในนาทีที่59ครับแมนยูตีเสมอนะฮะ แล้วก็เหลือเวลาประมาณ30นาทีตอนนี้เวลายังเหลือเยอะฮะแต่แมนยูก็ประมาทไม่ได้ครับ พอลูกเกมวัตฟอร์ดนี่ถือว่า ดูดีเลยนะฮะ จังหวะวับหวือนี่มีตลอดเอาครับมาแล้ววัตฟอร์ดจังหวะนี้ ซิโซโก้ ปอกบาแย่งได้แต่ว่าบอลเข้าทางคิงฮะซิโซโก้ไหลมาเอาครับตรงนี้เดนิสปัดด้วยขวาโอ้ย เดเกอาครับยังช่วยเซฟไว้ได้อีกคนหนึ่งนะฮะ
Every time he gets the ball,
เนี่ยวันนี้ครับเดนิสครับถือว่าเป็นตัวจี๊ดเลยนะแม่สร้างความปั่นป่วนกับแนวรับของแมนยูอย่างมากนะในค่ำคืนนี้ ลูกเตะมุมครับ คิวเบอรี่เปิดมากลางประตู ครับโรบูโน่เก็บได้ตรงนี้แต่ว่าข้างหน้าไม่มีใครนะฮะ นี่ผมหลงบูโน่กับโรนโดนะทีฮะแต่ผมพากผิดไงขออภัยด้วยเพื่อน กาเยมเบ้อ้าวไม่มีใครเข้าบอลครับไอเบ้ปั่นลูกนี้โอ้ย เกือบไปฮะแม่ไม่มีใครเข้าบอลนะยืนดูกันหมดเลยนะฮะ เกือบไปครับแมนยู มีการเปลี่ยนตัวทางด้านของ วัตฟอร์ดครับ ส่งซาลงมานะฮะ ปีกตัวจี๊ดนะฮะ ถอดคูก้าออกก็ส่งซาครับ เอา ลูกนี้แม่ ดาโลครับยืนมือไปหน่อยฮะ เป็นบอลของวัตฟอร์ดครับตอนนี้ เอาไปมาหลังจากตีเสมอนี่ลูกเกมนี่เป็นของวัตฟอร์ด เอ้าดาโลเกือบพลาดครับเคลียร์ขึ้นหน้ามา โจชวนเก็บได้เอาบอลที่ทางด้านซ้ายของสนามคิง โดนสกัดจังหวะนี้ คายิมเบ้ เอาลูกชอดักได้ครับแรดฟอร์ด ตอนนี้เข้าสู่ช่วง 20 ทีสุดท้ายนะฮะ นี่ครับวัตฟอร์ดนี่ press สูงเลยนะฮะ พยายามทำให้ทางฝั่งของแมนยูนี่ออกบอลลำบากนะฮะ แรดฟอร์ดบูโน่ครับคืนมาที่ชอ บูโน่ โรนโดครับ จ่ายมาที่แม็กโทบูโน่ครับ โรนัลโด มาซ้ายสุดเอาครับตรงนี้ครับลูกชอตวัดเข้ากลางมาโอ้โหตรงนี้ไม่ถึงทางด้านของ บูโน่นะแม่เข้าชาร์จไม่ทันนะฮะ ซานโชครับคืนที่ดาโล สวยจังนี้ครับซานโชยังไง ตรงนี้ต่อส้นไหมเอาไหลมาโร นัลโดเรียบร้อยครับแมนยูพลิกขึ้นนำ2-1นะ จากยิงของคริสเตียโนโรนัลโดครับ ครับจากตามหลังนี่ครับพลิกแซงนะตอนนี้ เรียบร้อย ครับ
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a fair
โอ้นิ่งๆอย่างนี้ไม่เหลือสิครับอย่างนี้
Never in doubt.
ครับในนาทีที่76ครับเหลือเวลาอีกประมาณถึงประมาณ14นาทีตอนนี้ครับ วัตฟอร์ดผมเชื่อว่าหลังจากเวลานี้ครับวัตฟอร์ดนี้เร่งเกมแน่นอนนะฮะ แต่ว่าแมนยูดักได้ครับ ดูครับแรดฟอร์ด แม็กโทมิเน่ครับไหลมาที่ซานโชทีมข้างในมาบูโน่ไหลมาโรนัลโดยิงไกลครับแต่ว่าวันนี้ครับ ประตูของวัตฟอร์ดนี่คว้าได้นึบหนับเลยนะฮะ แล้วมาสู่ช่วงท้ายเกมนะเหลือไม่ถึง10นาทีแล้วนี้เอาโหโรนัลโดพลิกจังหวะนี้โรนัลโดเข้าขวาแล้วไหลเข้ามายิงเรียบร้อยครับบูโน่เฟอร์นันเดส3-1นะฮะ ลอยครับ
Well, just look how he hops off the defender. He keeps his balance and he still hits the target. What a good goal that is.
นึกว่าจะยิงฮะโอ้ปาดเข้าในเฉยครับโรนัลโด เอาครับผมตอนนี้ครับ 3-1 ฮะสกอร์นี้น่าจะเพียงพอในการคว้า3แต้มนะฮะ ส่วนคู่แข่งขันจริงครับต้องดูครับว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าฮะหรือว่าจะดีกว่านี้ไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงครับผม ยังไงได้ผลของจริงไงก็มาบอกให้ด้วยนะครับมาบอกด้วยว่าสกอร์จบยังไงเท่าไหร่ฮะ หรือเพื่อนก็สามารถทายสกอร์กันได้มาในคอมเมนต์ได้นะครับว่าคู่แข่งขันจริงคู่นี้ครับสกอร์จะจบเท่าไหร่ฮะ แรดฟอร์ดปาดเข้าในมาโรนัลโดปาดมาครับบูโน่ลูกโอ้โหลูกที่4ครับยังไม่มาฮะแม่ คายิมเบ้ครับ เดนิส เอาครับซาคืนเดนิส มีวิ่งสอดแล้วกิงควายมาเอานี่คาเยมเบ้ซัดไกเดกิอาร์เซฟไปได้มา แม็กโทครับโดนถอดออกครับลูกส่งทางเฟสลงมานะฮะ คิวรี่เปิดมา โรนโดโมสกัดไม่ได้ ครึ่งหลังครับกรรมการทดเวลากี่ทีเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
And reading it absolutely superbly.
3 นาทีนะเพื่อนๆ
3 minutes of stoppage time added on here.
โอ้ถือว่าทดเยอะเหมือนกัน นะฮะ ชอครับให้มาแรดฟอร์ด
Marcus Rashford.
พิงได้ครับแรดฟอร์ดเลี้ยงจี้มาคืนที่ชอ
Shaw.
ชอจะเตะอ้อมตรงนี้ครับแม่ โดนสาดสกัดไม่ได้แต่ว่ายังได้ทุ่มฮะ
Highly committed challenge. Out for a throw-in.
ชอ บล็อกบาร์ เอาครับโรนัลโด
Cristiano Ronaldo. Now with Rashford.
แล้ว ก็ทดครบ 3 นาทีนะฮะ โรนัลโดยังไงมาลูกที่4มีไหมซ้ำโอ้โหมาได้ลูกที่4ช่วงท้ายเกมนะแม่
What a goal, honestly. The keeper
ตอกฝาโลงฮะลูกนี้
Well, here's the replay. Yes, it's a decent shot, but the goalkeeper has to do a lot better there. He's parried it out into a dangerous area, and suddenly the ball's in the back of his net. It's poor goalkeeping, you have to say.
เรียบร้อย ครับ แล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันทันทีนะฮะ ก็เป็นแมนยูชนะไป 4-1 ครับผมส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อนเราติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม
That was a worrying display.
สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
Completely outplayed in almost every department. The coach has got a lot of work to do before the next game.
Well, in the final analysis, a spectacular contribution from Bruno Fernandes. Eye-catching stuff all round. And Stuart, I wonder what you made of his performance.
Well, he did everything today. His energy, skill and movement was just too good for those defenders. It's a really good display.